อาจจะต้องโบกมือลาเชลซีแล้วในฤดูกาลหน้านะครับมีรายงานล่าสุดบอกว่าเตียโกซิลวาครับขอลาสิงห์บลูเชลซีกลับไปที่ฟลูมิเนนเซ่นะครับมาตามกันหน่อยถือว่าน่าสนใจอีกข่าวหนึ่งเลยนะครับ อันนี้เป็นข่าวจาก Global Esporte นะครับสื่อจากบราซิลครับบอกว่าเตียโกซิลวากัปตันทีมของเชลซีเขาต้องการย้ายออกจากเชลซีแล้วกลับไปค้าแข้งในลีกบ้านเกิดของตัวเองในฤดูกาลหน้านะครับ ต้องบอกว่าเซนเตอร์ทีมชาติบราซิลคนนี้คือคนสำคัญของเชลซีมาโดยตลอดนับตั้งแต่ย้ายมาจากปารีสแซงต์แชร์กแมงครับเมื่อตอนซัมเมอร์ปี 2020 โดยเขาเพิ่งต่อสัญญาใหม่ไป 1 ปีจนถึงปี 2024 เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา รายงานล่าสุดบอกว่าเตียโกซิลวาครับรู้สึกเสียใจที่ตกลงฝากอนาคตกับเชลซีและต้องการย้ายออกเมื่อฤดูกาลนี้จบลงเพราะอยากกลับไปเล่นให้กับฟลูมิเนนเซ่ทีมในวัยเด็กของตัวเขาเองนะครับ ต้องบอกว่าทีมจากริโอเดจาเนโรอย่างฟลูมิเนนเซ่เนี่ยอยู่อันดับ 2 บนตารางคะแนนลีกสูงสุดของแดนแซมบ้าบราซิลและเพิ่งเซ็นมาเซโลตำนานของเรอัลมาดริดไปร่วมทัพซึ่งถือว่าเป็นเพื่อนสนิทของเตียโกซิลวาครับที่อยากเล่นด้วยกันอยู่แล้วก่อนที่จะ retire ในปีสุดท้ายแถมรายงานก็บอกว่ามาเซโลไม่ใช่เหตุผลเดียวในการตัดสินใจเพราะมีมาริโอเบสเทนคอร์สกับประธานสโมสรและเฟร็ดอดีตกองหน้าเนี่ยก็พยายามเรียกร้องให้เตียโกซิลวาย้ายกลับไปที่ฟลูมิเนนเซ่เหมือนกัน เตียโกซิลวาครับเริ่มต้นเส้นทางลูกหนังของเขากับฟลูมิเนนเซ่ระหว่างปี 2007 ถึง 2009 ก่อนย้ายไปที่ AC มิลานแล้วก็เปเชตามลำดับได้เขาเนี่ยเพิ่งได้รับเกียรติมอบเสื้อเบอร์ 3 ของสโมสรเมื่อปีก่อนและจนถึงตอนนี้ครับยังไม่มีนักเตะคนไหนลงทะเบียนเบอร์ 3 เลย ต้องมาตามเลยว่าอนาคตของเตียโกซิลวาจะเป็นยังไงต่อไปครับถ้าจบฤดูกาลนี้ครับเตียโกซิลวามีสิทธิ์ที่จะลาสิงห์บลูเชลซีแล้วกลับไปเล่นในลีกบ้านเกิดของตัวเองที่ประเทศบราซิลกับฟลูมิเนนเซ่ก็เป็นได้นะครับต้องมาตามข่าวนี้ยาวๆว่าจะเป็นยังไงต่อครับทุกคนเลยครับมีความคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะขอบคุณครับที่รับฟังนะครับผมจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปเยียวๆ